สวัสดีตอนเช้าครับผม นี่ก็เพิ่งตื่นมาเลยนะ เดี๋ยว ตอนนี้ก็อยู่ในรัฐแคนซัสนะครับ เมื่อคืนจอดนอนที่นี่แล้วเดี๋ยว วันนี้เจ้าโหลดไปส่งที่มินนิโซตานะครับ ยังไม่ดูข้างนอกเลยวันนี้ดูครึ้มฟ้าครึ้มฝนยังไงไม่รู้แดดเหมือนไม่ค่อยนี่เลยนี่ก็เจ็ดโมงแล้วนะ ชั่วโมงขับผมน่าจะมาละ เดี๋ยวลงไปล้างหน้าแปรงฟันครับผม เอ้ย คนไปหมดแล้ว อืมเมื่อคืนผมก็ว่าเสียงอะไรดูดินะ รถคันนี้เขาอ่ะตู้เย็นเมื่อคืนผมถึงมาจอดข้างๆในเทรลเลอร์นะครับ อย่างน้อยมันบล็อกเขาไว้ครับ มันก็จะเงียบหน่อย ถ้าไม่งั้นเนี่ยใครไหมเขาตารถนอน แล้วก็บวกกับตู้เย็นด้วยข้างหลังอ่ะ มันจะดังมากครับ อื้อเลยนะ หัวสั่นอ่ะ เมื่อก่อนผมก็เคยลากตู้เย็น แต่ว่าวิ่งไปวิ่งมามันก็ชินครับ แต่ว่าพอไม่ได้ลากนานๆแล้วมันก็เนาะ ถ้านอนเงียบได้ก็ของเงียบดีกว่าอะไรเงี้ย ก็จะนอนห่างๆ ห่างคน เมื่อที่เห็นนี่ก็เป็นเอ่อ Kenworth นะฮะ เค ดับเบิลยู ที หกหกศูนย์ สวยเหมือนกันนะ เราก็จะเปิดกุญแจไว้หน่อยให้คอมพิวเตอร์มันติด จะได้กดชั่วโมงได้ นี่ก็ตู้เย็น เป็นรุ่น Freightliner Cascadia ใช่ไหมตู้เย็น ถังกลมๆเล็กๆใต้ตู้เย็นนั่นก็ ถังน้ำมันครับ ถังน้ำมันดีเซล ไว้ให้เครื่อง มันทำงาน แยกกับถังน้ำมันรถนะครับ ไม่ต้องใช้เครื่องปั่นไฟหรืออะไรทั้งนั้นก็ตู้เย็นก็ทำงานด้วยตัวเองเลยครับ ใช้น้ำมันจากถัง บางทีเมื่อก่อนผมวิ่งลากตู้เย็นก็จะมีกฎนะครับ เวลาที่เราไป drop ตู้หรือไปอะไรเงี้ยบางทีที่รับของขึ้นของ เขาก็จะให้เติมน้ำมันนะครับสามส่วนสี่ขึ้นไปนะครับ ถ้าน้ำมันในถังนั้นเหลือน้อยบางทีเขาจะไม่ให้เอาไปตู้ไปทิ้งไว้นะ เพราะว่าบางทีเขาโหลดของตู้อาจจะต้องจอดอยู่ในลานวันสองวันอย่างนี้ครับ ต้องมีน้ำมันพอที่จะปั่นของ เอ้ยปั่นตู้เย็นให้ของเย็น งานตู้เย็นก็ คล้ายๆตู้แห้งอะครับ วิ่ง อาจจะจุกจิกขึ้นหน่อยเรื่องอุณหภูมิเรื่องเอ่อบางครั้งบางทีต้องมีการล้างตู้ด้วยอะไรเงี้ย ก็จะ ลองขึ้นมาจากตู้แห้งครับ นะ ลากเครื่องนอน ลานจอดมีแต่ฝุ่นครับ พวกรถ oversize นะเขาก็จะมาจอดข้างล่างเนี่ยนะ เพราะว่าที่มันเหลือเฟือครับผม ไปแล้วเมื่อคืนก็เห็น oversize จอดอยู่หลายคันอยู่ นี่ก็ลงมาแปรงฟันครับ ก็ กดปุ่มเปิดไฟเช็ค ว่าทุกดวงทำงานนะ ก็จะได้เดินแบบไม่เสียเที่ยว เดินลงมาล้างหน้าแปรงฟันก็ เช็ครถไปในตัวครับ เผื่อมีใครเดินมาเล่นมาเปิด วงเปิดวาล์วเปิด ยางลงยางรั่ว โอ้ทุกคนวันนี้อากาศเย็นว่ะ จะเข้าหน้าหนาวแล้วทุกคนเอ้ยหน้าหนาวมาเยือนแล้ว ทำงานลำบาก ตอนนี้อากาศสิบกว่านะครับ เย็นมากนะ ดูดิขนลุกอ่ะ ลงมาแปรงฟันด้วย <laughs> อืมก็ ไหนๆก็ลงมาหลังรถแล้วก็เปิดไฟไว้นะฮะเช็ค มันจะมีปุ่มปุ่มหนึ่งที่สามารถกดไว้แล้วก็มันจะเปิดไฟให้รอบคันเลยนะครับ เพื่อ เช็ค ที่เวลาเข้าด่านนี่แค่ฟงแค่ไฟจุกจิกก็โดนนะครับ ถ้าเขาเรียกตรวจขึ้นมาไฟดวงไหนไม่ติดโดนนะครับ แค่แผ่นบังโคลนบังอะไรเนี่ยบังฝุ่น ไม่ได้เลยนี่น้อย เบรกเบิกนี่ตั้งไม่ดีนี่โดนชัตดาวน์เลยนะครับ ห้ามไปไหนเลยนะ นี่ใครมา drop ตู้ทิ้งไว้มั้ง ใส่บ้านอยู่แถวนี้มั้งกลับบ้าน บ้ารถตู้เย็นนี่มันสวยจังเว้ย ดูดิแม่แต่งยันน็อตล้อเงาวับ อ่าไอ้นี่มันมันหนาจังวะ โอ้อากาศเย็นครับ เย็นจริงๆนะทุกคนนะตอนนี้ประมาณสิบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่นะครับเนี่ยตอนนี้ เดี๋ยวผมจะขึ้นเหนือด้วย ไป ล้างหน้าเสร็จ ชงกาแฟพร้อมออก นี่แหละครับห้องน้ำหลังรถ น้ำกะลอนหนึ่ง หน้าหนาวก็ต้องอย่างเงี้ยครับ ออกมา อุยแต่อากาศเย็นจริงทุกคนวันนี้ดูดิ โอ้ยขนลุก เราก็จะเช็ครถสักหน่อยนะครับ เอ้ย เผื่อแบบถอยเข้ามานงมานอนเหยียบปงตะปูอะไรเงี้ยครับยางรั่ว ไอ้ยา โอ้ยเปิดแอร์อีกนะ เมื่อวานกลางวันร้อน เดี๋ยวเราก็จะปิดสวิตช์นี้นะครับ เป็นสวิตช์ที่ว่าเช็คไฟรอบคันเมื่อกี้ ตอนนี้ อากาศอยู่ประมาณ สิบสี่ สิบห้า องศาครับผม อู้ยหนาว โอเคเราจะมาชงกาแฟ แก้วเดิมประจำของเรา จริงๆแล้วห้องน้ำนะครับถ้าเราจะไป เข้าในนู้นก็ได้แต่มันใกล้ครับตรงนี้สะดวก แล้วก็เดี๋ยวพอเรา ผมขับไปวันนี้ทั้งวันใช่ไหมพอใกล้จะถึงที่จะไปจอดนอนคืนนี้ผมก็จะไปหาอาบน้ำนอนเอ่ออาบน้ำรอไว้นะครับในปั๊มที่เอ่อ ที่ตัวเองชอบเติมปั๊มนี้ผม ไม่ค่อยมี point เพราะว่าผมไม่ค่อยเติมกับมันครับ แต่ว่าปั๊มพวกนี้เนี่ยปั๊มใหญ่ๆเงี้ยปั๊มนี้ปั๊มที่ผมชอบเติมน้ำมันไพลอตไฟเจพวกปั๊มเลิฟมันมีทั่วประเทศนะครับมันหาได้ ทั่วประเทศเลยจริงๆทุกเส้นที่วิ่งจะมียังไงก็ต้องผ่าน เนี่ยก็เอาน้ำใส่แก้วไว้อย่างนี้ ก็อุ่นไว้แล้วก็ ชงใส่กาแฟ กาแฟก็ได้มาเป็นกระปุกเนี่ยครับ กาแฟดำผมไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่ Coffee-mate น้ำมันนี่ก็เหลือครึ่งถังแล้ว น้ำยาเดฟเหลือครึ่งถัง ผมต้องวิ่งไป สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ไมล์ก็เดี๋ยวรอใกล้ๆถึงที่ลงของก็จะเติมไว้แล้วก็ลงของเสร็จจะไม่ต้องเสียเวลาเติมก็ไปล้างตู้แล้วก็ไปรับรถใหม่ เนี่ยบางคนก็ ชอบเอากาแฟ ที่ตัวเองชอบนะครับ มาชงกินเอง บางคนก็ไปเอาที่ปั๊มครับ แต่ว่า บางคนนะมีเครื่องทำกาแฟตั้งตรงเนี้ยรถคุณฝึกผมก็เครื่องทำกาแฟตั้งเนี้ย แบบเทผงเป็นเครื่องทำกาแฟเลยนะ แบบจริงจังมาก เพราะว่าคนขับรถบรรทุกฝรั่งเขาจะชอบกินกาแฟเยอะนะครับ หลายคนนะ เราก็จะมากดตรวจสภาพรถแล้วนะครับ จะออกอ่ะ เป็นกฎหมายนะครับ เวลาที่เช็คชั่วโมงขับตำรวจจะดูนะครับ ว่าตรวจหรือเปล่า งั้นเราก็เสร็จใช้ไมโครเวฟเราก็จะเอาตัวนี้ลงมาล็อกนะครับ เป็นตัวล็อกไว้ เพราะว่าเวลาที่รถเลี้ยวโคลงเคงแรงๆไมโครเวฟอ่ะสามารถสไลด์มาได้นะ ผมมีสายรัดแล้วข้างบนแต่ว่าบางทีมันไม่อยู่นะครับ เคยลืมตัวนี้เหมือนกันไมโครเวฟห้อยลงมานี้ หรือไม่ไอ้นี่ก็สไลด์ <laughs> สไลด์เกิดมาทิ่มหัว มันเป็นเหล็กกั้นไว้กันของตก ชั้นบนนี่ก็วางพวกข้าวของกาแฟกาแฟผม ฮะ ทุกคนดูกระจกอะ กระจกเนี่ยผมเพิ่งฉีดน้ำล้างมานะ เพิ่งล้างมาก่อนออกเนี่ย ก่อนไปรับโหลดเนี่ย วิ่งมาได้แค่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ โล เขอะอย่างเงี้ยครับ คืองานผมรับนะบางทีมันเข้าไปอยู่ในโกดังบางทีฝุ่นฝนที่เขาลงของขึ้นของ เอ่อ แล้วก็ มันจะเป็นทุ่งเยอะนะครับ อเมริกานี่กระจกจะสกปรกง่าย คือแวะปั๊มเนี่ยทำความสะอาดใสอย่างดีวิ่งแป๊บเดียวนี่แมลงตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับชนเมื่อวานก็ชนนกขนกระจุย ไม่รู้อะไรมั่งแต่ละวัน คือแมลงมันเยอะครับ มันจะชนบ่อย อื้อหืออันนี้พื้นโลกหรือพื้นดวงจันทร์ หลุมเยอะชิบเป่งเลย หน้าหนาวนี่เป็นอะไรที่ใช้น้ำยาล้างกระจกเปลืองมากเลยนะครับ เพราะว่าหน้าหนาวเนี่ยเขาจะฉีดโรยเกลือ ถนนมันจะเป็นคราบขาวๆรถก็จะขาวหมดเลยครับ เป็นเหมือนคราบขี้เกลือ คือวิ่งแป๊บเดียวเนี่ยรถคันหน้าดึงละอองหิมะขึ้นมางี้ปุ๊บโดนกระจกขาวอีกแล้ว เราก็ต้องฉีดอีกแล้ว ใช้น้ำยาเปลืองมากหน้าหนาวเนี่ย ไปออกเดินทางครับผม วันนี้ประมาณเจ็ดร้อยกว่าโลครับ ห่างจากนี่เมื่อคืนวิ่งมาแล้ว เมื่อวานเราวิ่งเปล่ามารับโหลดนี้นะ ประมาณห้า ห้าร้อยโลทุกคน ห้าร้อยโลเสร็จรับโหลดนี้ปุ๊บ โหลดไมล์เนี่ย โหลดที่มีของเนี่ยวิ่งอีกประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้าไมล์เท่าไหร่อ่ะ เกือบเกือบพันโลครับ เก้าร้อยกว่าโลนิดๆ บวกบวกแล้วโหลดนี้ก็ประมาณเออ เกือบเกือบพันห้าร้อยโล เออ ประมาณพันห้าร้อยโลกว่าๆ โหลดนี้ ตาชั่งครับ เผื่อเวลาใครอยากเช็คน้ำหนักตัวเอง
Continue on U S seventy-five.
ปั๊ม ที เอ นี่ก็เป็นปั๊มใหญ่นะที่ผมจอดเนี่ย ใหญ่ทุกที่ครับที่เนี่ย ปั๊มของยี่ห้อเนี้ย เอ่อ ห้องอาบน้ำมีเป็นสิบกว่าห้องขึ้นนะ ที่จอดก็ โอ้ หลายร้อยขึ้นครับ อันนี้ก็ปั๊มรถบรรทุกนะ ปั๊มอะไร ฟิลิป หกสิบหก ไป ขึ้นขึ้น นี่ก็เป็นทางเบี่ยงขึ้นนะครับ พวกปั๊มพวกอะไรจะอยู่ออกนอกทางเบี่ยงอย่างเงี้ย เบี่ยงออกแล้วก็เบี่ยงเข้านะ พอเราวิ่งสายหลักอย่างนี้ปุ๊บข้างหน้าก็จะเป็นทางเบี่ยงออก แล้วก็จะเป็นแบบโรงแรมเป็นอะไรเงี้ย แล้วแต่นะครับว่าแต่ละทางเบี่ยงออกเนี่ยมีอะไร ร้านค้าอะไรมันจะไม่มาตั้งอยู่ระหว่างข้างทางอย่างนี้นะครับ มันจะต้องเบี่ยงออก จอดรถข้างทางเนี่ยฉุกเฉินได้ แต่จะมาจอดนอนนะไม่ได้ครับ เดี๋ยวพ่อถามหา ตำรวจที่นี่เขาใจดีเกินไปครับ เขาเห็นรถบางทีเขาชอบมาจอดปิดตูดให้ เห็นรถคันไหนจอดเสียจอดอะไรเงี้ย เขาก็จะมาจอดปิดตูดให้นะครับ ถ้าเราไปเทเลอร์ทะล่าจอดนอน เขาอาจจะโดนใบสั่งให้เรานะ <laughs> อื้อหือ แดด ขับรถย้อนทางตะวันออกซะด้วยนะ มีแต่ทุ่ง ทุ่งข้าวโพด ก็ใครก็ ที่ สนใจขับรถอเมริกานะครับ ก็ อย่างแรกเลยที่ผมให้ข้อมูลได้ก็คือการขับรถบรรทุกอเมริกาก็ต้องมีใบเขียวนะครับ หรือว่า green card นะฮะอยากรู้ว่าใบเขียวคืออะไรทุกคนต้อง search หาเอานะครับ หาซื้อไม่ได้นะครับ ต้องออกให้โดยรัฐบาลของอเมริกานะครับ การจะได้ใบเขียวทำยังไงลอง search Google ดูนะครับ มันจะมีข้อมูลที่เยอะแยะมากมายเลย ผมก็ไม่อธิบายไม่ถูกครับผม ครับนั่นแหละก็ขั้นต่ำใบเขียวครับ หรือเป็นสัญชาติ มันไม่มีมันไม่มีที่แบบ ไปตามกรมแรงงานแล้วก็ เอ่อทำเรื่องมาขับรถบรรทุกไม่ไม่ได้มีอย่างนั้นนะครับของผมไม่ได้มาอย่างนั้น แล้วก็พี่ๆน้องๆคนไทยหลาย ๆ คนก็ ไม่ได้มาอย่างนั้นนะครับ ส่วนมากแต่ละคนก็คือมาใช้ชีวิตอยู่ก่อนนะครับ ถึงมาขับรถ แต่ไม่ได้มีงานที่แบบยิงตรงเพื่อมาขับรถโดยตรงนะ เพราะว่าการจะขับรถบรรทุกอเมริกามันต้องมีใบขับขี่รถเล็กก่อนนะครับ จะมีใบขับขี่รถเล็กได้ก็ต้องเป็นคนที่เขาอาศัยอยู่ที่นี่มาก่อนนะครับ ก็ถึงจะ ต่อยเอ่อไต่เต้าขยับขยับขึ้นมาขับได้นะครับก็ลอง search หาดูครับคำว่า green card นะครับ คืออะไร พบกันใหม่ครับ